เออ แล้วให้กระจกเราตรงเสาต้นแรกนะคะ กระจกขวาเราตรงนะ เราเราค่อยหมุนขวา อ่ะ พอหมุนปุ๊บปล่อยเบรกเลยค่ะ แล้วมองขวาไปไกลค่ะ มองลงไปข้างล่างเลยค่ะ เออ หมุนให้สุดเลย นั่นแหละ เรามองทางลงไว้ พอรถเราตรงทางนะ มองตรงๆค่ะ แล้วคือล้อตรงมาเลย อ่า แล้วก็ค่อยปล่อยเบรกขึ้นมา นั่นแหละ แล้วมองคันสีขาวเลยค่ะ เออ พอล้อหน้าผ่านตรงนี้ค่ะ ปล่อยเบรกให้หมดเลย ล้อหลังผ่านเติมคันเร่งขับต่อได้เลย นั่นแหละ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ ก็ระวังรถทางซ้ายด้วยนะ เห็นมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ กระจกเราตรงเสาต้นแรกนะคะ แล้วเราค่อยเลี้ยว เรามองขวาไปไกลนะคะ มองไปสุดทางที่เราจะมองได้เลย หนุนถึงคันสีขาวคันนู้นเลยค่ะ มองตามเข้าไปเหมือนเดิม อย่ามองกำแพงนะ อย่ามองฝั่งนี้ เออ แล้วมองสุดทางตรงนู้นเลยค่ะ รถยนต์ที่กำลังขับอยู่เลย นั่นแหละ เห็นไหมตรงนี้มีลูกศรสองอันตรงพื้นแสดงว่าเขาให้เราขับคู่กันได้สองเลน เราก็อยู่เลนซ้ายไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวพอมันเหลือแค่ลูกศรเดียวอย่างเงี้ย อ่า เราก็ขับอยู่กึ่งกลางได้ แต่ทางเข้าตรงนี้มันยังสวนเลนเข้ามาได้ไหมข้างหน้า
เออแต่ก่อนอะมันได้
อ๋อ แต่ตอนนี้ไม่ให้แล้วใช่ไหมคะอ่า
ใช่
เราก็ขับง่ายขึ้นแล้ว
แต่ก็มีบางคันเขาพุ่งมาเหมือนกันใช่
อ๋อที่ยังแบบใช้ความเคยชินอยู่ อ๋อ โอเค น่าจะยากตอนเลี้ยวออกจากโลตัสนะคะ แล้วก็ไปเจอตลาดตรงนั้นนะ ตรงนี้เห็นไหมมันชันๆหน่อยก็ปล่อยเบรกช่วยนะคะ อย่าไปเร่งใส่นะ เออ เผื่อล้อหลบพักๆไปเนี่ย อันนี้ด้านซ้ายเป็นรถจอดนะ เพราะฉะนั้นอยู่กึ่งกลางไว้นะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดว่า เฮ้ย เราจะกดกระจกลงหรือยัง อ่า ให้ขับอยู่ในเลนตัวเองให้ได้ก่อน อย่าไปมองที่สวนมานะ มองผ่านๆ มองหาทางออกไว้ พอจะคืนบัตรใช่ไหมคะ เรามองตรงๆ ให้รู้สึกว่าเราชิดขวาไว้ อืม เนี่ย มองตรงระหว่างป้อมกับเสาสีส้มตรงนี้ค่ะ มองไกลๆไว้ เออ แล้วเท้ารอที่เบรกไว้นะคะ ให้ล้อหน้าเราผ่านเนินไปก่อนนะ อ่า แล้วก็หยุดรถนะคะ เออ ไม่เป็นไร เกยเนินไว้
ถึงไหมอะ
อ่า ได้ได้ เขายื่นมือมาได้ แต่ถ้ากดปุ่มเองอะยากนะคะ อ่ะ คราวนี้เติมคันเร่งน้อยๆ แล้วมองทางออกเลยค่ะ อย่าไปมองซ้ายนะ มองทางนู้นไว้ เออ โหดสุดก็ตอนเลี้ยวออกเนี่ยค่ะ อย่าไปชิดซ้ายเยอะนะ ถ้าชิดซ้ายเยอะเราจะเลี้ยวยาก แล้วก็ระวังคนด้วยนะคะ อืม เท้ารอที่เบรกไว้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ อ่า ให้กระจกเราเลยกลวยสีส้มนะ แต่ดูรถขวาด้วยนะว่าเลยได้ไหม อ่า อันนี้เราเลี้ยวได้นะคะ หมุนซ้ายหมดมาเลย แล้วมองซ้ายทิ้งขวาไปเลยนะคะ เก็บหน้ารถเข้าซ้ายมาก่อน รถตรงคือล้อตรงอย่ามองฟุตบาทนะ มองไกลไปถึงเสาต้นนู้นเลย เออ นั่นแหละ อย่ามองคนนะคะ เราต้องรอสัญญาณไฟไหม
รอ
อ่า โอเค อย่าไปมองมองเข้าไปมือเขามือเขาเติมคันเร่งหน่อย
ตอนเย็นอ่ะมันจะไอ้นี่กว่านี้อีกใช
ยิ่งกว่านี้ใช่ไหม อ่อกปุ๊บบางทีต้องไปเลนนู้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้นน่ะต้องพาแฟนมาซ้อมตอนเย็นๆบ้างอะ แต่ตอนเย็นเราเจอไหมไม่รู้ไม่แน่ใจนะหยุดตรงนี้นะเนี่ยอย่าเกินเส้นขาวอ่ะเรามองซ้ายไปยาวๆก่อนนะคะ อ่ะคราวนี้ก็ลองมองแท็กซี่ไว้ค่ะพยายามเข้าซอยนี้ไว้ก่อน เออแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง แถวนี้เขาจอดนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานค่ะแต่ว่าข้างหน้าถ้าถ้ามันเป็นแบบ
อ๋อโอเค ถ้าคนผักอย่างนี้ใช่ไหมอ่างั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปเลนขวาแต่ไปจี้เขาเยอะนะคะถ้าจี้เขาเยอะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนออกไปยาก
ใช่
อืม อ่ะคราวนี้เบี่ยงขวาใช้ free hand รอไว้นะแล้วมองในกระจกขวานะคะแล้วก็ระวังท้ายเขาเนี่ยมองท้ายมองขวาสลับกัน อ่ะแต่เบรกวิ่งนะคะอันนี้เราเริ่มใกล้เขาเยอะเกินไปแล้ว เห็นไหมถ้าเกิดเขาหยุดอย่างเงี้ยพอเราจี้เขาเยอะเราจะออกไม่ได้อืมอันนี้ต้องรอก่อนนะถึงแม้ข้างหลังออกได้แต่ก็ยังไปไม่ได้เพราะติดท้ายก็อยู่ อ่ะโอเคเบี่ยงออกไปนะอ่ะแล้วก็ค่อย <laughs> เบาๆเออใช้ free hand ค้างไว้ไงค่ะแล้วมองข้างหน้าเลยมองกระบะคันนู้นไว้ แล้วเดี๋ยวแยกไฟแดงข้างหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายถูกไหมอ่าเราก็เข้าเลนซ้ายอีกเลนหนึ่งนะคะ
ใช่
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะดูกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีเราเข้ามาแค่เลนเดียวค่ะ แต่ไม่ต้องไปเลี้ยวกับเขานะแค่เปลี่ยนเลนนะคะ เพราะสองเลนข้างหน้านู้นมันตรงไปนะแต่เราไม่ต้องเข้าซ้ายสุดนะคะ
อ๋อหนูหนูอยู่เป็นอันนี้ไปก่อน
ใช่ใช่ค่ะนี่ไปเลย อ่าแล้วปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะอยู่เลนนี้นะ เดี๋ยวเลยแท็กซี่ตรงนี้นะ เราค่อยเปลี่ยนไปเลนซ้ายอีกทีหนึ่งอ่ะใช้คันเร่งไปเรื่อยๆบางๆนะคะ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมา เช็คกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มี
อ่ะไม่มีใช้ free hand นิดเดียวค่ะแล้วมองตามคันสีชมพูไปเลย อ่าเรามองตรงยาวๆนะคะอย่ามองเข้าหาฟุตบาทนะแล้วก็ห้ามมองพื้นอ่าเริ่มห่างใช้คันเร่งตามได้ แยกไฟแดงตรงนี้ต้องรอสัญญาณไฟไหม
ไม่ค่ะ
โอเค ถ้าฝั่งเราเป็นไฟเขียวนี่เลี้ยวสบายเลยนะคะเพราะไม่มีจากแยกอื่นมา ก็ใช้คันเร่งไปน้อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุนให้กระจกเลยขอบทางทางนู้นก่อนอ่ะแล้วค่อยหมุนนะคะเสาต้นเนี้ย ไม่ต้องหมุนเยอะนะแค่นี้ค้างไว้ก่อนเห็นไหมพอเราเจอรถขยะอ่ะมองกระบะไว้เลยนะพอเราตรงกระบะเราค่อยคืนล้อตรง อ่ะคราวนี้เปิดไฟเลี้ยวขวารอไว้ก่อนนะเช็คกระจกแต่อย่าไปชิดกระบะเยอะเดี๋ยวเราออกยากเหมือนที่เราไปชิดแท็กซี่อะค่ะอ่ะคราวนี้เอียงขวารอไว้นะอ่ะไม่มีใครมาแล้วค่ะ นี่ขนาดรถไม่เยอะนะเนี่ยถ้ารถเยอะเราทำไงเนี่ยอ่ะปิดไฟเลี้ยวนะคะ
อืม
โอเคเติมคันเร่งแล้วมองไกลไปข้างหน้าเลย เป็นไฟเขียวใช่ไหมอ่ะสลับเท้าไปที่คันเร่งนะคะอย่าไปมองข้างนะเติมคันเร่งแล้วมองไกลๆไว้ เออเห็นไหมรถเมล์ออกตัวช้าแน่นอน เอาแรงมาจากไหนวะเนี่ยรถเมล์เนี่ยแล้วมองไกลๆเลยค่ะ เขาขอเข้าเลนมาก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกั้นหายใจนะควันมันไม่เข้ามาหาเราแน่นอน เดี๋ยวขับไปเขาจะมีจอดมีหยุดแน่นอนนะคะ รถเมล์บางคันถ้าจอดดีๆเขาจะเข้าซ้ายทั้งหมด แต่บางคันก็อาจจะคร่อมเลนเราอยู่ อืม เรามองยาวๆเลย อย่าไปสนใจเขานะ หางตาก็อย่าไปแลนะคะ อันนี้เรายังคงตรงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ตรงไปก็อยู่เลนนี้นะ ดังนั้นเวลาขับออกมาจากตลาดบางกะปิอะค่ะ ให้เราอยู่เลนกลางไว้ก่อน อืม เพราะเลนจะซ้ายเนี่ยบางทีเจอรถเมล์พวกนี้จะได้ไม่ต้องหลบไปหลบมา ขับเลนกลางจะดีที่สุดนะ ถ้าถนนมันโล่งๆ ไม่มีทางก่อสร้างนะคะ อ่า อันนี้เขายังชั่วหน่อย มีวินาทีบอกเราอยู่ ถ้าสีแดงเหลือมากกว่า ยี่สิบ วินะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นเกียร์ เอ็น ดึงเบรกมือพักขาได้ เออ เนี่ยหยุดต้องหยุดแค่นี้ค่ะ เวลาเราหยุดติดเขาเพื่อจะเบี่ยงออกก็ต้องหยุดห่างแค่นี้ อืม ไม่ควรจะไปบังเขาเยอะ เลี้ยวซ้ายหักศอกนะ ถ้าเลี้ยวขวาไม่เป็นไรแล้วนะคะ แต่ถามว่าดีขึ้นกว่าต้นชั่วโมงไหม ดีขึ้นเยอะมาก ส่วนอยู่ในเลนถือว่าโอเคแล้วนะ บางครั้งอาจจะมีชิดซ้ายมากไปแต่เราก็ควบคุมได้ แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นก็คือการจี้ท้ายคันหน้าตอนที่เราพยายามเปลี่ยนเลนช่วงรถติด อันนี้ต้องระวังนะคะ คือหลักๆถ้าตัดเรื่องบ้านเราทิ้งไปออกมาปุ๊บแล้วเราเจอถนนบ้างแต่ถือว่าน้อยมากนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ต้องการโค้งตามคันไหนมองตามคันนั้นค่ะ แล้วลองใช้ fix hand ไปก่อน อ่า แล้วก็มองไกลไปนะคะ โอเค แล้วก็ปล่อยเบรกช่วยนะ เหลือบมองขวานิดนึง เห็นไหมไม่มีรถมา อ่า แล้วมองยาวๆเลย อย่ามองพื้น อย่ามองฟุตบาทนะ มองไกลไปเลย อนาคตเราเห็นแล้วรถจอดขวางซ้ายเยอะ เปิดขวาไปเลยค่ะ แต่พวงมาลัยห้ามดึงไปนะ อ่า แล้วดูกระจกขวาก่อนไปได้ไหม
ไม่ได้
อ่า เบี่ยงแล้วมองไกลเลยค่ะ ตอนเย็นตรงนี้ก็น่าจะเยอะนะเนี่ยจอดขวางๆเนี่ย
เยอะใช่ค่ะ ตอนเย็นจะมีคนมาขึ้นตรงวินมอไซค์อะค่ะ
โอ้เยี่ยม
ตรงทางเราเลี้ยวพอดี
อือหือ ให้เราเลี้ยวเก่งเลี้ยวคล่อง คือไม่ต้องกังวลเรื่องเลี้ยวแล้วนะคะ พอเราไม่กังวลเรื่องเลี้ยวที่เหลือก็ระวังแค่สิ่งแวดล้อมแค่นั้นเอง แต่เหมือนตอนเนี้ย พอเรากังวลทั้งเรื่องเลี้ยว เลี้ยวพ้นไหม รถคันนู้นก็จะมา กลายว่ามันหลายเรื่องนะคะ อันนี้เขาน่าจะกลับรถนะ ดูจากวิถีเขาแล้วนะคะ บริเวณใดกลับรถได้ ข้อสอบก็ถามเหมือนกัน นี่หน้าตลาดนี้กลับรถได้ เขตปลอดภัยห้ามเข้าไปขับรถ เอ้ย ห้ามเข้าไปกลับรถนะคะ เขตปลอดภัยมีไว้ทำไมคะ
เอาไว้ให้คน
เออถูกต้อง
เยอะค่ะ
เริ่มสอบผ่านแล้ว อย่างนี้เริ่มสอบผ่านแล้ว อย่าไปตกใจเขานะ เขายังมาไม่ถึงนะคะ เรามองตรงๆไว้ อันนี้เราซิ่งไปไหมคะ น่ะเห็นไหม คันนี้กำลังถอยหลังอยู่ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้ แต่เราอย่าไปจ้องเขานะ เห็นอะไรเคลื่อนไหวอะค่ะ ให้เราเหลือบมองเขานิดนึง แต่นี่เราเซเข้าไปหาเขาเยอะมากนะคะ อ่า เรามองยาวๆไว้เลย พอหลังๆจะเริ่มเห็นนะคะว่าเราจะชิดซ้ายในเลนตัวเองอ่ะค่อนข้างหนักไปหน่อย อันนี้ต้องค่อยๆหาวิธีแก้นะ ถ้าแฟนนั่งไปด้วยค่ะ ถามว่าครูก็เตือนเรื่องอะไรบ้าง ก็หลักๆก็เรื่องความเร็วแล้วก็ชิดซ้ายในเลนตัวเองนี่แหละ <laughs> เต่าอะไรล่ะตอนนี้ เตือนเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ก็ต้องระวังรถทางขวาด้วยนะ เพราะอาจจะตรงไปได้นะคะ นะแล้วซ้ายก็ระวังมอเตอร์ไซค์แทรกนะ อ่ะค่อยๆปล่อยไหลไปแล้วดูขวาด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่มีไฟเลี้ยว เออ ต้องรอเขานะ อ่ะ แล้วมองซ้ายตามเขาไปเลยค่ะ ระวังคันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็เลี้ยวเลยค่ะ หมุนหมุนหมุนมาให้หมดเลย เออ ไม่ต้องกังวลเขาแล้วเขาหยุดไปแล้ว อ่ะ แล้วมองไกลค่ะ รถตรงเขาแล้วคือล้อตรงเลย เออ นั่นแหละ นี่ก็ยากสำหรับเมืองไทยเราอะเออ มันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ เนี่ย ไม่ตามลำดับ เห็นไหม มีช่องนิดหน่อยก็จะมา